แน่นอนครับ ต่อไปนี้คือสคริปต์รีวิววิดีโอของ Toyota Hilux Revo Rocco 2025 เป็นภาษาไทยความยาวประมาณ 800 คำตามรูปแบบที่คุณต้องการ เริ่มต้นด้วยคำว่า Hello everyone, welcome back to the channel. Channel name Thailand และเขียนเป็นย่อหน้าเดียวครอบคลุมเนื้อหา ภายนอก ภายใน สมรรถนะ ความปลอดภัย จุดขายเด่น ราคาและสรุป Hello everyone, welcome back to the channel. Channel name Thailand วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรถกระบะระดับพรีเมียมที่กำลังมาแรงที่สุดในปีนี้ นั่นคือ Toyota Hilux Revo Rocco 2025 ซึ่งได้รับการปรับโฉมใหม่ให้โฉบเฉี่ยว ดุดันและพร้อมลุยในทุกสภาพถนนเริ่มจากภายนอกก่อนเลยตัวรถมาพร้อมกับกระจังหน้าแบบใหม่สีดำเงาสไตล์สปอร์ต กันชนหน้าแบบสปอร์ตพร้อมแผ่นกันกระแทกสีเงิน ไฟหน้าแบบ bi-LED ที่มาพร้อมระบบเปิดปิดอัตโนมัติ และไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบ LED เสริมลุคให้ตัวรถดูพรีเมียมและทันสมัยมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังมาพร้อมกับล้ออัลลอยสีดำขนาด 18 นิ้วลุคเท่เต็มขั้นบันไดข้างสีดำและกระจกมองข้างพับและปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว เพิ่มความสะดวกและความปลอดภัยในทุกการใช้งาน ส่วนด้านท้ายรถก็โดดเด่นไม่แพ้กัน ด้วย sport bar สีดำและกันชนท้ายดีไซน์ใหม่ที่เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวรถ ภายในห้องโดยสารได้รับการตกแต่งอย่างพิถีพิถันด้วยโทนสีดำและแดง เบาะหนังแท้เดินด้ายแดงแบบสปอร์ตให้ความรู้สึกหรูหราแต่ยังคงกลิ่นอายของความแข็งแกร่ง มาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบนำทางและลำโพง 6 ตำแหน่งเพิ่มความสะดวกสบายตลอดการเดินทาง มาตรวัดเรืองแสงพร้อมจอมิดขนาด 4.2 นิ้วช่วยให้การแสดงข้อมูลต่างๆ ชัดเจนขึ้น และยังมีระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกซ้ายขวา และช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง เรียกได้ว่าใส่ใจทั้งคนขับและผู้โดยสารด้านหลังในทุกการเดินทาง ด้านสมรรถนะ Toyota Hilux Revo Rocco 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตรเทอร์โบแปรผัน VN Turbo กำลังสูงสุด 204 แรงม้า แรงบิดมหาศาลถึง 500 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ 4WD ที่สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ตามสภาพถนนทั้งแบบธรรมดาและออฟโรด ช่วงล่างด้านหน้าแบบอิสระปีกกนกคู่พร้อมคอยล์สปริง ด้านหลังแบบแหนบซ้อนให้ความนุ่มนวลแต่ยังคงความแข็งแกร่งพร้อมบรรทุกได้เต็มที่ ทำให้มั่นใจในทุกเส้นทางทั้งทางเรียบและทางลุยระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มไม่แพ้กัน มาพร้อมกับ Toyota Safety Sense ที่รวมทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้า และช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ Pre-Collision System ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนและช่วยควบคุมพวงมาลัย Lane Departure Alert with Steering Assist ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Dynamic Radar Cruise Control และระบบควบคุมไฟสูงอัตโนมัติ AHB เสริมด้วยถุงลมนิรภัย 7 ตำแหน่ง ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว VSC ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี TRC และกล้องมองรอบคัน 360 องศา เพื่อให้มั่นใจในความปลอดภัยทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสาร จุดเด่นของ Rocco รุ่นนี้คือการผสมผสานระหว่างความหรูหราและความแข็งแกร่งได้อย่างลงตัว เหมาะกับทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกลในสไตล์ออฟโรด อีกทั้งยังมีการออกแบบที่สปอร์ต ดุดันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ที่ต้องการความโดดเด่นไม่เหมือนใคร Toyota ยังให้ความสำคัญกับความประหยัดน้ำมันและการปล่อยมลพิษต่ำ ทำให้ Rocco 2025 ไม่เพียงแค่แรงแต่ยังรักโลกอีกด้วย สำหรับราคาจำหน่ายในประเทศไทย Toyota Hilux Revo Rocco 2025 เริ่มต้นที่ประมาณ 1,179,000 บาทสำหรับรุ่น 2.8 High 4x4 และอาจเพิ่มขึ้นตามออปชันและชุดแต่งที่เลือก ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับรถกระบะที่มาพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัยและความสามารถรอบด้านแบบนี้ สรุปแล้ว Toyota Hilux Revo Rocco 2025 คือตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะที่ทั้งหล่อ แรงปลอดภัยและพร้อมลุยทุกเส้นทางด้วยดีไซน์ใหม่ที่ทันสมัยสมรรถนะที่เหนือชั้นและเทคโนโลยีความปลอดภัยครบครัน บอกได้คำเดียวเลยว่ารุ่นนี้ไม่ควรพลาด หากคุณกำลังมองหากระบะที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานและไลฟ์สไตล์ Toyota Hilux Revo Rocco 2025 คือคำตอบที่ใช่สำหรับคุณ หากคุณต้องการให้แปลงสคริปต์นี้เป็นเวอร์ชั่นเสียงพากย์